สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการนับจำนวนวิธี Combinatoric นะ Derangement หมายถึงการเรียงสับเปลี่ยนที่ไม่ตรงตำแหน่งนะเน้นเลยนะแม้แต่ตำแหน่งเดียว มีของสองสิ่งนะเรียงสับเปลี่ยนก็ขอใช้เป็นตัวเลขนะ หนึ่ง สองเนี่ยเรียงสับเปลี่ยนแล้วนะ พอหนึ่งส่งไปสอง สองไปส่งไปหนึ่ง อย่างนี้ก็ถือว่าไม่ตรงตำแหน่งนะ หนึ่ง สอง สามนะเรียงสับเปลี่ยนหนึ่งไปสาม สองไปหนึ่ง สามไปสองแบบนี้ก็ถือว่าไม่ตรงตำแหน่งนะ มีของสี่สิ่งแตกต่างกันนะขอใช้เป็นตัวเลขนะ หนึ่งส่งไปสอง สองไปหนึ่ง สามไปสี่ สี่ไปสามอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการเรียงสับเปลี่ยนที่ไม่ตรงตำแหน่ง แม้แต่ตำแหน่งเดียวนะ อันนี้ก็มีของห้าสิ่งแตกต่างกันเป็นตัวเลขห้าตัวนะ สอง หนึ่ง ห้า สาม สี่อันนี้ก็เป็นการเรียงสับเปลี่ยนที่ไม่ตรงตำแหน่ง นะในคลิปนี้เราจะมาเรียนกันว่านะ มีของห้าสิ่งแตกต่างกันนะเรียงสับเปลี่ยนไม่ตรงตำแหน่งมี กี่วิธีนะ แล้วก็หนึ่ง สอง สามถึง n นะเรียงสับเปลี่ยนไม่ตรงตำแหน่ง มีจำนวนวิธีกี่วิธี ให้หนึ่ง สอง สามถึง n เป็นสิ่งของ n สิ่งแตกต่างกัน เอส เอ็น เนี่ยเซตของการเรียงสับเปลี่ยนของ n สิ่งแตกต่างกัน อี เอ็น เนี่ยเซตของการเรียงสับเปลี่ยนที่ไม่ตรงตำแหน่งเน้นเลยนะแม้แต่ตำแหน่งเดียว แล้วก็ใช้สัญลักษณ์ ดี เอ็น เป็นจำนวนสมาชิกของ อี เอ็น n เป็นหนึ่งนะการส่งค่าก็มีวิธีเดียวแหละหนึ่งไปหนึ่งตรงตำแหน่งแน่นอนนะเพราะฉะนั้นนะ อี หนึ่ง ก็เป็นเซตว่าง ดี หนึ่ง ก็เป็นศูนย์ n เป็นสองเนี่ยมีสมาชิกสองตัวเนี่ยหนึ่งไปหนึ่ง สองไปสองเนี่ยหนึ่งไปสองหรือสองไปหนึ่ง จำนวนสมาชิกของ เอส สอง ก็สอง factorial นะ อี สอง มีสมาชิกหนึ่งตัวคือตัวนี้ งั้น ดี สอง ก็มีค่าเป็นหนึ่ง n เป็นสามเนี่ยมีสมาชิกทั้งหมด หกตัวนะหนึ่งไปหนึ่ง สองไปสอง สามไปสามนะ มัน เอ สาม ก็จะมีสมาชิกทั้งหมด หก ตัว สาม factorial นะใน หก ตัวนี้เนี่ยมีอยู่ สอง ตัวก็คือ นะหนึ่งไป สอง สอง ไป สาม สาม ไป หนึ่ง อันนี้ไม่ตรงตำแหน่ง หนึ่ง ไป สาม สอง ไป หนึ่ง สาม ไป สอง อันนี้ก็ไม่ตรงตำแหน่ง โดยการแจงนับนะ ดี สาม มีค่าเป็นสอง นะ n เป็น หนึ่ง n เป็น สอง n เป็น สามนะเรารู้จำนวนวิธีเรียงสับเปลี่ยนที่ไม่ตรงตำแหน่งละ n เป็น สี่ เอ ส สี่ มีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว สี่ factorial นะอันนี้ก็ หนึ่ง ไป หนึ่ง สอง ไป สอง สาม ไป สาม สี่ ไป สี่ แจงนับจนกระทั่งนะตัวสุดท้ายนะตัว ยี่สิบสี่เนี่ยนะหนึ่ง ไป สี่ สอง ไป สาม สาม ไป สอง สี่ ไป หนึ่ง นะใน ยี่สิบสี่ ตัวนะแจงนับแล้วนะมีอยู่ เก้า ตัวที่เป็นการเรียงสับเปลี่ยนไม่ตรงตำแหน่งนะตัวอย่างเช่น หนึ่ง ไป สอง สอง ไป สาม สาม ไป สี่ สี่ ไป หนึ่ง อันนี้ก็ไม่ตรงตำแหน่งแม้แต่ตัวเดียว นะแจงนับจนกระทั่งตัวสุดท้ายนี่นะหนึ่ง ไป สี่ สอง ไป สาม สาม ไป สอง สี่ ไป หนึ่ง อันนี้ก็เป็นการเรียงสับเปลี่ยนที่ไม่ตรงตำแหน่งแม้แต่ตัวเดียว แจงนับแล้วนะมี เก้า ตัว การเรียงสับเปลี่ยนนะของ n สิ่งแตกต่างกันนะคำว่า n สิ่งในที่นี้ก็ขอแทนด้วยตัวเลข หนึ่ง สอง สาม ถึง n นะหนึ่งส่งไป x หนึ่ง สอง ส่งไป x สอง นะ สาม ส่งไป x สาม n ส่งไป xn เป็นการเรียงสับเปลี่ยนละนะพัน sn นะจำนวนสมาชิกก็ n factorial en หมายถึงนะ เซตของนะการเรียงสับเปลี่ยนที่ไม่ตรงตำแหน่งแม้แต่ตัวเดียว อัน dn ก็เป็นจำนวนสมาชิกนะ เอ หนึ่ง เนี่ยเซตของการเรียงสับเปลี่ยนนะที่ หนึ่ง ส่งไปหนึ่ง นะ อันนี้หมายถึง หนึ่ง ส่งไป หนึ่ง ที่เหลือส่งยังไงก็ได้นะ ขอให้ หนึ่ง ส่งไปหนึ่งนะก็แปลว่ามีของ n ลบหนึ่ง สิ่งนะส่งยังไงก็ได้ก็แปลว่า เอ็น เอ หนึ่ง คือ n ลบหนึ่ง factorial เอ สอง ก็หมายถึงว่า สอง ส่งไปสองนะตัวอื่นๆจะส่งค่ายังไงก็ได้ เอ็น เอ สอง ก็ n ลบหนึ่ง factorial นะ เอ เค ก็เน้นว่า k ส่งไปที่ k นะตัวอื่นส่งยังไงก็ได้นะเพราะฉะนั้น เอ็น เอ เค ก็ n ลบหนึ่ง factorial เหมือนกัน เอ หนึ่ง intersect เอ สอง หมายถึง หนึ่ง ไป หนึ่ง สอง ไป สองนะส่วนที่เหลือ n ลบสอง ตัวส่งค่ายังไงก็ได้ก็แปลว่าจำนวนสมาชิกของ นะ เอ หนึ่ง intersect เอ สอง ก็คือ n ลบสอง factorial นะทำนองเดียวกันนะ จำนวนสมาชิกของ เอ สอง intersect เอ สาม ก็ n ลบสอง factorial เพราะฉะนั้นถ้าสองเซต intersect กันจำนวนสมาชิกก็เป็น n ลบสอง factorial นะสามเซตแนวคิดแบบเดียวกันเลยนะ A ไป A B ไป B C ไป C เดี๋ยวนะ จำนวนสมาชิกก็ n ลบสาม factorial นะ ถ้าสี่เซตก็ n ลบสี่ factorial เพราะฉะนั้นถ้านะ มีสมาชิกนะ A ทั้งหมด k เซต นะจำนวนสมาชิกในการ intersection กันก็ n ลบ k factorial สองตัวสุดท้ายนะมีสมาชิกแค่ตัวเดียวแหละนะเพราะว่า n ลบหนึ่งตัวส่งไปที่ตำแหน่งของมันเองอีกตัวหนึ่งก็ต้องส่งไปที่ตำแหน่งตัวมันเองก็ต้องหนึ่ง ทุกตัวส่งค่าไปที่ตัวมันเองก็มีหนึ่งวิธี เอ หนึ่ง complement หมายถึงนะ หนึ่ง นะไม่อยู่ตรงตำแหน่งที่หนึ่ง เอ สอง complement นะ สองไม่อยู่ตำแหน่งที่สอง เอ ไอ complement ก็นะ i ไม่อยู่ตำแหน่งที่ i นะ เอ เอ็น complement ก็ n ไม่อยู่ตำแหน่งสุดท้าย เพราะฉะนั้นถ้าเอา เอ หนึ่ง complement intersect เอ สอง complement ถึง เอ เอ็น complement ก็แปลว่า ไม่ตรงตำแหน่งแม้แต่ตัวเดียวนี่คือสิ่งที่เราอยากได้นะ ความรู้ของนักเรียนม สี่ นะเขาจะกระจายสูตร เอ หนึ่ง complement intersect เอ สอง complement ถึง intersect เอ เอ็น complement ก็คือ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ เอ็น union กันและ complement เนี่ยมันก็คือ เอ เอส เอ็น ลบทิ้งด้วย เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ เอ็น union กัน จำนวนสมาชิกก็คือจำนวนสมาชิกตัวนี้นะ แต่เนื่องจากเนี่ยในวงเล็บนี้เนี่ยเป็น subset ของ เอส เอ็น มันก็เป็นจำนวนสมาชิกของ เอส เอ็น ลบทิ้งด้วยจำนวนสมาชิกของเซตนี้ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเซตนี้เนี่ย เอ หนึ่ง union เอ สอง union ถึง เอ เอ็น มีสมาชิกกี่ตัว การนับจำนวนสมาชิกของเซต เอ หนึ่ง union เอ สอง union เอ สาม union ถึง เอ เอ็น ใช้หลักการเพิ่มเข้าและตัดออกเนี่ยสูตรนี้เนี่ยนะถ้ามีสองเซต union กันใช้สูตรที่เรียนกันในชั้นม สี่ ก็ได้ นะสามเซตนะจำนวนสมาชิกของ A union B union C ก็เรียนกันในชั้นม สี่ แต่ตอนนี้ n เซต union กัน จำนวนสมาชิกนั้นนะนะก็พิสูจน์ได้โดยใช้การนะ เพิ่มเข้าและตัดออกนะหลักการเพิ่มเข้าและตัดออก นะสนใจข้อพิสูจน์ก็ไปดูในคลิปหมายเลข หนึ่งพันยี่สิบหก อ่ะมาอ่านสูตรกันนะ ซิกมานะอันนี้ก็ ผลบวกของจำนวนสมาชิกนะ เอ หนึ่ง บวกจำนวนสมาชิก เอ สอง บวกจำนวนสมาชิก เอ เอ็น นะถัดไปลบนะอันนี้คือสองเซต intersect กันบวก สามเซต intersect กัน ลบนะบวกลบบวกสลับกันนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายลบหนึ่งกำลัง n บวกหนึ่งคูณทุกตัว intersect กัน นะสูตรนี้ก็นะ พิสูจน์ให้ดูแล้วในคลิปหมายเลข หนึ่งพันยี่สิบหก สนใจข้อพิสูจน์ก็ไปดูกันได้ สองบรรทัดนี้นะมาจากหน้าเมื่อตะกี้นี่นะหลักการบวกเข้าลบออก N A I นะ n ลบหนึ่ง factorial สองเซต intersect กัน n ลบสอง factorial สามเซต intersect กันจำนวนสมาชิกก็ n ลบสาม อันนี้ก็ n ลบสี่ factorial ตัวนี้หนึ่งนะ n ลบหนึ่ง factorial บวกกัน n ตัว นะตัวนี้มีกรณีย่อยก็คือ n เลือกสอง นะตัวนี้ก็นะมีกรณีย่อยก็คือ n เลือกสาม ตัวนี้ก็ n เลือกสี่ n ตัวนี้นะขอเขียนเป็น n ลบ n เลือกหนึ่งนะเตรียมความพร้อมสำหรับกรณีทั่วไป ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคูณกันหนึ่งก็ขอเขียนเป็น n เลือก n ทั้งหมดนี้เขียนเป็นซิกมา k ตั้งแต่หนึ่งถึง n นะ ลบหนึ่งกำลัง k บวกหนึ่ง เห็นไหม k เป็นหนึ่งเริ่มต้นด้วยบวก นะก็ n เลือก k นะสอดคล้องละหนึ่ง สอง สามถึง n นะ n ลบหนึ่ง n ลบสองนะอันนี้ก็ n ลบ k factorial นะคำนวณจริงก็ n factorial k factorial n ลบ k factorial นะ พอเราได้จำนวนสมาชิกของเซตนี้แล้วนะจำนวนสมาชิกของเซตนี้ก็ทั้งหมดลบทิ้งด้วย นะก็แปลว่าเรารู้จำนวนสมาชิกของนะการเรียงสับเปลี่ยนที่ไม่ตรงตำแหน่งแม้แต่ตัวเดียวแล้วนะ พอเรารู้เซตนี้แล้วเนี่ยนะเราเอาจำนวนสมาชิกในเซตนี้เนี่ยไปลบทิ้งออกจาก n factorial ได้สูตรละ ให้ dn นะหมายถึง n factorial ลบทิ้งด้วยซิกมาผลบวกตัวนี้นะ n เป็นหนึ่งนะ มันต้องตรงตำแหน่งแน่นอนแล้วล่ะ d หนึ่งก็เป็นศูนย์ n เป็นสองนะผิดตำแหน่งทั้งหมดมีแค่กรณีเดียว n เป็นสามเมื่อกี้แจงนับแล้วนะมีสองวิธี n เป็นสี่แจงนับให้ดูแล้วมีเก้าวิธี n เป็นห้าเยอะมากไม่ได้แจงนับให้ดูนะ เพราะ dn นะจำนวนวิธีเรียงสับเปลี่ยน n สิ่ง ต่างกันไม่ตรงตำแหน่งแม้แต่ตำแหน่งเดียว นะ dn ก็เลยมีสูตรเป็นอย่างนี้ n factorial ลบทิ้งด้วย sigma k ตั้งแต่หนึ่งถึง n ลบหนึ่งกำลัง k บวกหนึ่งตัวนี้ก็ n เลือก k นั่นแหละนะหรือใครจะ n ลบ k factorial ตัดก็ได้นะก็มองเป็นสูตรแบบนี้ได้ นะ ความน่าจะเป็นนะบอกว่าเรียงสับเปลี่ยนของ n สิ่งความน่าจะเป็นที่ไม่ตรงตำแหน่งแม้แต่ตัวเดียวนะ แล้วก็เอา dn หารด้วย n factorial นะเพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นจัดรูปพีชคณิตเนี่ยนะเนี่ย n factorial เข้ามานี่เหลือหนึ่งเนี่ยตัวนี้เนี่ย n ลบ k factorial ตัดกันแล้วนะ แล้ว n factorial ตัดไปก็เหลือหนึ่งส่วน k factorial เขียนแบบกระจายสูตรให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะใครคิดเลขเร็วจากนี่มานี่ก็ได้นะ นี่กระจายเห็นอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเขียนใหม่แบบนี้เนี่ยก็เป็นซิกมา r เปลี่ยนค่าจากศูนย์ถึง n เนี่ยลบหนึ่งกำลัง r หารด้วย r factorial อันนี้ก็เป็นสูตรความน่าจะเป็นของนะการเรียงสับเปลี่ยนที่ไม่ตรงตำแหน่งแม้แต่ตัวเดียว พันอยากรู้ค่าความน่าจะเป็นอยากรู้จำนวนวิธีก็นะเอา n factorial มาคูณ การเรียงสับเปลี่ยนของ n สิ่งที่ไม่ตรงตำแหน่งแม้แต่ตำแหน่งเดียวนะ dn รู้สูตรแล้วนะ ถ้าอยากได้ความน่าจะเป็นนะก็เอา n factorial หาร เวลาประยุกต์ใช้งานก็ไปเลือกใช้กันตามความเหมาะสมนะ อันนี้ก็เป็นตาราง นะความน่าจะเป็น นะตารางของการนับจำนวนวิธีนะ n หนึ่งถึงสิบห้า สังเกตดูเลขตัวนี้เห็นไหมถ้ามองดูแล้วเนี่ย ทศนิยมตรงกันต้อง แปดเก้า ตัวเนี่ย เนื้อหาทางทฤษฎีนั้นมีความหมายแบบนี้นะ ถ้าจำนวนสิ่งของที่แตกต่างกันนั้นมีค่ามากเข้าใกล้ infinite ลิมิตผลบวกตัวนี้เนี่ยจะไปตรงกับ e ยกกำลังลบหนึ่ง นะ อันตัวเลขเนี่ยเห็นไหม จะตรงกันนะ แปดเก้าตำแหน่ง ในคลิปหมายเลขหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะ จดหมายผิดซองสู่สูตรเวียนเกิดนะ เป็นแนวคิดในการหา ดี เอ็น อีกแบบหนึ่งนะ เพราะการหา ดี เอ็น นะจำนวนวิธีเรียงสับเปลี่ยนที่ไม่มีการตรงตำแหน่งแม้แต่ตำแหน่งเดียวนั้นนะ มีแนวคิดสองวิธีก็คือใช้สูตรเวียนเกิดนะก็ไปดูในคลิปหมายเลขหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะหรือใช้สูตรหลักการบวกเข้าลบออกที่อธิบายในคลิปนี้นะ จดหมายห้าฉบับนะ ซองห้าซอง นะ เอาจดหมายใส่ซองแล้วนะจำนวนวิธีที่ จดหมายกับ จ่าหน้าซองไม่ตรงกันแม้แต่ฉบับเดียวก็ ดี ห้า สี่สิบสี่ วิธี จดหมายนะ โจทย์คำถามนะจับคู่ไม่ตรงกันเลยนะคนห้าคนนำของขวัญมาจับฉลากไม่มีใครจับฉลากได้ของตัวเองเลยนะ มีแผ่นหมายเลขหนึ่งถึงห้านะวางเรียงกันนะวางหมายเลขกับตำแหน่งไม่ตรงกันเลยมีกี่วิธีเห็นไหมเวลาประยุกต์ใช้งานจดหมายข้อสอบของขวัญนะเกมวางแผ่นป้าย คำตอบเท่ากันละสี่สิบสี่ นะ มันก็เอาสูตรเอานะคำแนะนำนี้ไปประยุกต์ใช้งานในเหตุการณ์ต่างๆกันได้ นะกรณีเลขมากขึ้นนะก็ไปใช้เครื่องคิดเลขคำนวณนะ Wolfram Alpha นะใช้คำสั่ง derangement ตัวนี้แหละ นะ n เป็นสาม สองวิธีแจงนับให้ดูแล้วนะ นะสัญลักษณ์ factorial อยู่ด้านหน้านะก็หมายถึง derangement นะเรียงสับเปลี่ยนที่ไม่ตรงตำแหน่งเลย เอาละนะสนใจสาระน่ารู้แบบนี้ก็ติดตามได้ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ